เอาละครับแว้งยูไนเต็ดได้บอลอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับ <laughs> ยังได้อยู่ของทีมกระสอบกระสอบเปิดเข้าไปลูกนี้ว่าครับไม่ผ่านอมรัน อมรันไหลเข้ากลาง เอาละครับตอนนี้แว้งยูไนเต็ดได้บอลอยู่ล็อกที่หนึ่งสองคนโอ้โหลูกได้สวยนะของทีมแว้ง แว้งยูไนเต็ดลากบอลเข้าไปตามด้านขวาไหลเข้ากลางนะครับลูกนี้ เพื่อนวิ่งไม่ทัน เอาละครับตอนนี้ทางด้านลูกชิ้นก็ยังไม่มา ถั่วก็ยังไม่มี น้ำอ้อยก็ยังไม่หมด เอาละครับตอนนี้ทางด้านแวงยูไนเต็ดได้บอลอยู่ทางด้านขวาล็อกเข้ามาลากเข้าบอลเข้าไปหาจังหวะจะโยนเข้าไปลูกนี้ว่าไงครับเข้าซองผู้รักษาประตูโอ้โหหนึ่งล็อกที่หนึ่ง ของทีมกระสอโอ้โหยังไม่ได้ยังไม่ผ่านนะครับอับดุลลอฮ์การิยา หมายเลขแปดนะครับพามิงพามิงลูกนี้ส่งเข้าไปส่งให้พามิงครั้งหนึ่งลูกนี้ว่าไงครับใจยิงเข้าไปลูกนี้ว่าไงโอ้ ลูกนี้เรียบร้อยประตูต่อศูนย์นะครับ เอาละครับอาดุลรอฮิง อาพิรศักดิ์คิดยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับ ยังไม่ได้ตั้งหลักนะครับผู้รักษาประตู เอาละครับตอนนี้ เอาละครับผู้ทำประตูแรกให้ทีมกระสอนำนะครับก็คืออับดุลรอฮิม เป็นนักเตะซันโวของปีที่แล้วนะครับปีห้าหกนะครับสำหรับอับดุลรอฮิม เอาละครับตอนนี้อับดุลลอฮ์เปิดเข้ามายังได้อยู่ของทีมกระสอหลอกล่ออยู่เซเข้าไปเรื่องนี้ครับฝั่งมาทางด้านซ้ายแต่ว่าไม่ผ่านอาริ อาริกัมพี เปิดให้ทางด้านประหลัดลูกนี้แม่ สงสัยประหลัดรู้จักกับยาลีนะครับให้เฉยเลยนะครับ เปิดเข้าไปลูกนี้ว่าไงครับ พีรศักดิ์บอกว่าปล่อยนะครับผมจับเอง ยังได้อยู่ของทีมแว้งยูไนเต็ด แว้งยูไนเต็ด กลับมาทางด้าน อัมรา ล็อกทีหนึ่งเอาแล้วครับเปิดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งของทีมแว้งยูไนเต็ดได้สวยแล้วเปิดเข้าไปลูกนี้ทันไม่ทันมาเลยสิบเอ็ดของทีมแว้งยูไนเต็ดลูกนี้ แม่ส่งไปลูกนี้โอ้โห สปีดร้อยไม่ไม่ทัน เอาแล้วครับยิงเข้าไปลูกนี้ปอสูบอกว่าสบายสบายนะครับ ปอสูเปิดบอลเร็วขึ้นมาทางด้านซ้าย ไหลเข้ากลางให้ทางด้านยาลี ยาลีมองไปข้างหน้าโอ้ลูกนี้รอหิงล้ำหน้าไปแล้วนะครับ ลูกนี้ล้ำนะครับอับดุลรอฮิมผู้ทำประตูแรกให้ทีมกระสอบ เอาละครับตอนนี้ทางด้านแวงยูไนเต็ด ไม่ทันนะครับลูกนี้ ยังได้อยู่ของทีมกระสอบกระสอบส่งไปลูกนี้ยาวไปนิดหนึ่งแวงยูไนเต็ดได้บอลลากบอลเข้ากลางส่งเข้าไปลูกนี้ทันไม่ทันของทีมแวงยูไนเต็ดไม่ผ่านก็ดีโอ้โห วันนี้ทีมแวงยูไนเต็ดเจาะกองหลังของทีมกระสอบยังไม่ได้นะครับ ก็ดีประกันหลังตัวสุดท้ายของทีมกระสอบ เอาละครับตอนนี้ ฟาวนะครับตัดเกมตั้งแต่ในแดงของทีมกระสอบ กระสอบหมายเลขแปดนะครับพามิงอาแวเปิดเข้าไปลูกนี้โอ้โหล้ำนะครับทั้งสองคน <laughs> เอาละครับ เอาละครับตอนนี้ ในด้านกระสอบกระสอบยาลีเปิดเข้าไปลูกนี้ให้อับดุลรอฮิมทันไม่ทัน เอาละครับไม่ทันนะครับลูกนี้ เอาละครับ ให้ทางด้าน แหวงยูไนเต็ดได้บอลอยู่ ไหลเข้ากลาง เอาละครับยังได้อยู่ของทีมแหวงยูไนเต็ดเบอร์สองยังได้อยู่แล้วเปิดเข้าไปลูกนี้ก็ไม่ผ่านนะครับหมายเลขสิบหกนะครับโมฮัมหมัดบุกรัม เอาละครับล้ำอีกแล้วนะครับ <laughs> ล้ำหมายเลขห้านะครับของทีมกระสอบก็คือ อูซิง อูซิงนะครับ เอาละครับลูกนี้ล้ำหน้าอีกแล้วนะครับอ่า เอาละครับตอนนี้เปิดยาวขึ้นมา แหวงยูไนเต็ดได้บอลอยู่ส่งกลับมาให้ทางด้านอาริฟกัมพี ไหลให้ทางด้านลูกนี้ไม่ผ่านพามิง พามิงไหลเข้ามาให้ยาลี ยาลีเปิดยาวเข้าไปเอาแล้วครับแหวงยูไนเต็ดได้บอลอีกครั้งหนึ่งนะครับกลางสนามลากบอลเข้าไปลูกนี้ลองส่องไกลดูไม่ผ่านนะครับแม่ มูฮัมหมัดบุกรัม เอาละครับตอนนี้ ก็ซอเรียบร้อยนะครับ <laughs> ล้ำนะครับทั้งสามคนนะของทีมกระสอบ เอาละครับตอนนี้ทีมกระสอก็นำอยู่นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เอาละครับไหลขึ้นมาทางด้านอัมรัน อัมรันเอาละครับอัมรันลากเข้าไปเองนะครับลูกนี้โอ้ ลูกนี้ไปเหยียบบอลก่อนแน่น่าจะได้อัมรันอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับตอนนี้อัมรันไหลเข้ากลาง ทางด้านประหลัดส่งเข้าไปลูกนี้ยังได้อยู่เบอร์สองเบอร์สองส่งเข้าไปได้สวยของทีมโอ้ยิงเข้าไปลูกนี้เบาไปนิดหนึ่งแหมยิงสวยแล้วนะครับแต่ว่าเบาไปนิดหนึ่ง เปิดบอลเร็วขึ้นมาทางด้านซ้าย เอาละครับทางด้าน กระสอบเปิดเข้าไปลูกนี้ไม่ผ่าน แหวงยูไนเต็ดได้บอลอยู่ กระสอบเก็บบอลได้ทางด้านซ้ายเปิดเร็วเข้ากลาง ให้ทางด้าน ปามิงไหลเข้ามาให้จาลีจาลีเปิดเข้าไปลูกนี้เอาแล้วครับอับดุลรอฮิมทันไม่ทันแม่อับดุลรอฮิมกับอ่าอับโอ้ลูกนี้พีรศักดิ์ ได้อยู่ ของทีมแว้งยูไนเต็ดลากบอลเข้าไปลูกนี้ล็อกที่หนึ่งโอ้ลูกนี้ฟาว เอาแล้วครับได้ฟาวครึ่งสนามแล้วของทีมเปิดเร็วขึ้นมาเอาแล้วครับเพื่อนยังไม่พร้อมนะครับแม่ <laughs> แม่พอดี ผู้จัดการทีมกำลังเรียกอยู่นะครับเบอร์สองเมื่อกี้นะครับแม่ เอาแล้วครับตอนนี้ของทีมกระสอบเปิดยาวขึ้นมาให้อับดุลรอฮิม อัมราน เข้าไปลูกนี้ยังได้อยู่ก็เข้ากลางเอาแล้วครับสองคนของทีมแวงยูไนเต็ดไหลขึ้นมาลูกนี้ว่าไงครับแวงยูไนเต็ดเปิดใกล้ๆนะครับให้ทางด้านซาลินไหลขึ้นไปลูกนี้ว่าไงครับโอ้ ส่งไป ผิดช่องนะครับแม่ เอาเลยครับตอนนี้ทางด้านยาลี ยาลี ยาลีลากบอลเข้าไปเองแล้วส่งเข้าไปลูกนี้ทันไม่ทันของสิบเจ็ดของทีมอับดุลลอฮ์อับดุลลอฮ์กาเรียยังได้อยู่อับดุลลอฮ์กาเรียส่งดอลลาร์วิ่งยังได้อยู่ของทีมยาลียาลียิงเข้าไปลูกนี้ไม่ตรงกรอบ เอาละครับยาลียิงเข้าไปลูกนี้ระยะประมาณยี่สิบห้าหลานะครับ แต่ว่า ไม่เข้าประตู เอาละครับทางด้าน ก็เซอร์ได้บอลอีกครั้งหนึ่งทางด้านซ้าย เอาละก็เซอร์ เอาละครับบอลออกข้าง เอาละครับยาลี กระสอได้บอลอยู่ไหลเข้ากลางลูกนี้ เปิดไม่ดี ทีมแว้งยูไนเต็ดได้บอลอยู่ไหลเข้ากลางได้สวยของทีมแว้งยูไนเต็ดไหลเข้าไปลูกนี้ทันไม่ทันยังได้อยู่หมายเลขสิบเอ็ดโยนเข้าไปลูกนี้เอาแล้วครับหนึ่งต่อหนึ่งกับผู้รักษาประตูลูกนี้โอ้ ปอสูลูกนี้เข้าสอง ทางด้านปอสูแหม เอาแล้วครับทางด้านยาลี ได้ฟาวของทีมกระสอบ เห็นบอลนะครับลูกนี้ เอาแล้วครับตอนนี้ทางด้านกระสอบได้ลูกฟรีคิกนะครับ เปิดยาวเข้าไปเอาแล้วกระสอบเบอร์ห้าลูกนี้โอ้โห ว่าไงครับใช้แขนลูกนี้ <laughs> เอาแล้วครับ เอาละครับตอนนี้ทางด้าน แว้งยูไนเต็ดได้บอลอยู่ทางด้านขวา เอาละครับแต่ส่งไปลูกนี้เผื่อเยอะหน่อย <laughs> บอลออกข้าง เอาละครับทางด้านแว้งยูไนเต็ดโอ้โหลูกนี้ แว้งยูไนเต็ดได้ลูกตั้งเตะนะครับลูกนี้ลูกฟรีคิก เปิดเร็วขึ้นมาทางด้าน หมายเลขสามล็อกทีหนึ่งนะครับลูกนี้เอาแล้วครับลากบอลเข้าไปเอง เอาแล้วคนเดียวนะครับส่งให้ทางด้านอัมราน อัมรานลูกนี้ว่าไงโยนเข้าไปลูกนี้ไม่ผ่านพอดี เอาแล้วครับตอนนี้ ได้ไม่ได้นะครับของทีมโอ้โหลูกนี้ไปสะดุดขาตัวเองก่อนนะครับแม่น่าเสียดาย <laughs> สำหรับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับอับดุลลอฮ์ เอาละครับตอนนี้ ยังได้อยู่ของทีมกระสอบ ไหลเข้ากลางได้สวยของทีมแวยูไนเต็ดแวยูไนเต็ดมองหาเพื่อนยังไม่เจอเลยครับตอนนี้ กลับขึ้นมาให้เบอร์สองล็อกทีหนึ่งอ่าส่งไปเผื่อนิดนึงนะครับลูกนี้ ยังได้อยู่ส่งเข้าไปเอาแล้วครับทางด้านแวงยูไนเต็ดได้บอลอยู่บอลได้เปรียบกรรมการบอลให้เล่นต่อแล้วครับลูกนี้ ยังได้อยู่ล็อกทีหนึ่ง เอาแล้วครับตอนนี้ทางด้าน แวยูไนเต็ดโอ้โหไปชนแล้วไม่ล้มนะครับสำหรับเบอร์สิบเอ็ดของทีมแวยูไนเต็ดยังได้อยู่ครั้งโอ้โหที่เข้าไปลูกนี้ได้สวยของแวยูไนเต็ดอัมรันอัมรันเราสองไกลดูนะครับลูกนี้ไว้ครับโอ้ ฟอสูลูกนี้ ได้ลูกล้ำหน้าได้ลูกเตะมุมนะครับลูกนี้ แม่ฟอสูสุดยอดจริงๆนะครับ วันนี้ทุ่มเทเต็มที่นะครับสำหรับ ฟอสูนะครับผู้รักษาประตูของทีม เอาละครับแวงยูไนเต็ดเปิดยาวเข้าไปแล้วมาเต็มมือไปเรื่องนี้โอ้ไม่ผ่านนะครับ อับดุลลอฮ์ อับดุลลอฮ์ลากไปคนเดียวนะครับลูกนี้ ยังได้อยู่หมายเลขห้าเปิดเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยนะครับแหม นะครับอับดุลรอฮิมโอ้โหลากบอลยาวไปนิดนึงขาอ่อนไปเองนะครับลูกนี้ เอาละครับก็ซอยังได้อยู่บอลได้เปรียบกรรมการปล่อยให้เล่นต่อนะครับลูกนี้ เปิดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับนี่อาร์นันนี่อาร์นันยิงเข้าไปลูกนี้โอ้ เอาแล้วครับ ค่าตัวเจ็ดล้านปอนด์ไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่แล้วครับยิงไปลูกเมื่อกี้ไม่เข้าสำหรับนี่อาร์นัน แม่ แม่เกรงใจนะครับจะยิงแรงรองเท้าใหม่นะครับสำหรับนี่อาร์นัน ซื้อมาสี่พันกว่าบาทคู่หนึ่งนะครับ เอาละครับตอนนี้ทางด้านกุศลได้บอลอีกครั้งหนึ่ง เอาเลยครับตอนนี้ ยังได้อยู่ก็ดีไหลขึ้นมาทางด้านอับดุลรอฮิม รอฮิม เปิดขึ้นมา หมายเลขของทีม กุศล สิบสองยังได้อยู่หยอดเข้าไปให้รอฮิงโอ้รอฮิงรู้รู้จักแน่นอนนะครับกับอัมรานมงให้เฉยเลยนะครับ เปิดยาวขึ้นไปหวังจะให้เบอร์สิบสองนะครับลูกนี้ทันไม่ทัน เบาแล้วครับ เอาบอลยังไม่ออกนะครับลูกนี้ ล็อกที่หนึ่งโอ้ ลีลาสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับกอดี ประกันหลังตัวสุดท้ายของทีมกุศล เอาเลยครับ เอาแล้วครับกอซอขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกนี้ ฟามิงฟามิงโอ้ไม่ผ่านนะครับลูกนี้ เอาแล้วครับ ทีมแว้ยูไนเต็ดได้บอลอยู่ไหลเปิดเข้าไปลูกนี้เอาแล้วครับได้สวยของทีมแว้ยูไนเต็ดได้บอลทางด้านขวาไหลเข้ากลางเอาแล้วครับเปิดจังหวะเดียวลูกนี้ไม่ผ่านนะครับ เอาแล้วครับลูกนี้ ลำเอาแล้วครับยังได้อยู่แต่บอลจังหวะนี้ยาวไปนิดหนึ่งโอ้โห ลูกนี้ ส่งไปก็พลาดนะครับของทีมกระสอบ ทีมแว้ยูไนเต็ดได้บอลอยู่ ไหลเข้ากลาง เอาแล้วครับทางด้านแว้ยูไนเต็ดข้ามฝั่งมาให้ทางด้าน อัมราน เอาแล้วครับล็อกทีหนึ่งลูกนี้ผ่านไม่ผ่าน เอาแล้วครับฟาวนะครับลูกนี้ทางด้านแวยูไนเต็ดได้ฟาว เอาละครับแม่วันนี้ตากล้องของเรานะครับต้องระวังด้วย ตากล้องของเรานะครับอย่าหลับนะครับเดี๋ยวตกลงเก้าอี้ประกันไม่มีนะครับ สำหรับเยี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ของอบต.แว้งนะครับ ตากล้องวันนี้ เอาแล้วครับทางด้านอัมราน ไหลลูกนี้ทันไม่ทันยังได้อยู่แล้วครับเปิดเข้าไปอีกครั้งนึงโอ้โหลูกนี้ อัมรานรีบไปหน่อย กระสออับดุลรอฮิมอับดุลรอฮิมได้บอลอยู่ส่งเข้าไปลูกนี้เผื่อเยอะนะครับลูกนี้ บอลยังไม่ออกนะของทีมกระสอบกระสอบเปิดเข้าไปลูกนี้ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็หลังตัวสุดท้าย ไหลเข้ากลาง เอาละครับนี่อานันต์ไม่ทันนะครับลูกนี้ เอาละครับ กองเชียร์ของทีมกระสอบบอกว่าเร็วๆหน่อยนั่น <laughs> ค่าตัวเจ็ดล้านปอนด์นะครับ เซ็นสัญญามาสามปีนะครับส่งเข้าไปลูกนี้เอาแล้วครับของทีมแว้งยูไนเต็ดได้บอลอีกครั้งหนึ่งลูกนี้โอ้โห ลูกนี้พลาดไปแล้วนะครับสำหรับเบอร์สิบสองของทีมแว้งยูไนเต็ด อับดุลรอฮิม อับดุลรอฮิมล็อกทีหนึ่งโอ้ ไม่ผ่านนะครับลูกนี้เปิดเข้าไปครั้งหนึ่งไม่ผ่านก็ดี เอาแล้วครับตอนนี้ผ่อนเกมแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับตอนนี้ทางด้านอัมราน อัมรานลองส่งไกลดูไม่ส่งนะครับ เปิดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ยังได้อยู่ เอาแล้วครับของที่แมนยูไนเต็ดลูกนี้ไม่ครับอัมรานโอ้ ลูกนี้ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับวันนี้สำหรับอัมราน เอาแล้วครับไม่ผ่านพีรศักดิ์ลูกนี้ผู้รักษาประตูของทีมแมนยูไนเต็ด เอาแล้วครับทางด้าน เอายังได้อยู่ทีมแวะลูกนี้มาเลยครับโอ้ ลูกนี้เฉียบเสาออกไปนิดเดียวนะครับแม่ ยิงสวยแล้วนะครับแม่ เฉียบเสาออกไปนิดเดียว เอาละครับตอนนี้ทางด้านกระสอบ หมายเลขสิบหกมูฮัมหมัดบุกรับ ไหลเข้าไปลูกนี้ก็เด ก็เดลากบอลเข้าไปเองนะครับตอนนี้ให้ยาลี ยาลีล็อกที่หนึ่ง ทางด้านนิอาดนัน นิอาดนันลากบอลเข้าไปนะครับลูกนี้ยังไม่ส่งนะส่งเข้าไปยังได้อยู่อับดุลรอฮิมอับดุลรอฮิมลากไปทางด้านขวาหมองไปข้างหน้าลูกนี้ยังไม่โยนนะครับโยนแล้วไปหน้าประตูแล้วครับลูกนี้โอ้จักรยานอากาศลูกนี้ว่ายังได้บอลอีกครั้งนึงของที่ยิงเข้าไปลูกนี้โอ้ ลูกนี้ แม่ไม่น่าพลาดนะครับลูกนี้ของทีมกระสอโอ้โห อับดุลลอฮ์นะครับลูกนี้รีบไปหน่อยนะครับแม่ ไปส่งให้ทางด้านพีรศักดิ์เฉยเลยนะครับสำหรับอับดุลลอฮ์แม่ เอาแล้วครับส่งให้ทางด้านพีรศักดิ์ เอส่งให้ทางด้านนิอาดนัน นิอาดนัน ไหลลูกนี้ได้สวยเปิดให้ทางด้านอับดุลรอฮิมอีกครั้งหนึ่งอับดุลรอฮิมเอาแล้วขาอ่อนแล้วครับตอนนี้สำหรับอับดุลรอฮิม ไม่ผ่านอัมมาราน เอาละครับทาง ด้านอบตได้บอลอีกทางด้านเวงยูไนเต็ดได้บอลอีกครั้งหนึ่งไหลเข้ากลางเอาละครับเปิดเข้าไป
Pakai keluar mo. Pakai keluar mo apa?
ลูกนี้ได้สวยของทีมแวง
Pakai keluar ni kahwin nak sana.
ยูไนเต็ด
Yang mana hai?
เอาละครับตอนนี้อับดุลรอฮิม
Nasi. Keluar nasi.
สกัดบอลได้ เปิดยาว เข้าไปให้นิอาด
Tak lagi.
นานบอลยังไม่ออกนะครับนิอาดนานจะ
Kahwin memori wateki.
จับบอลแน่
Apa memori wateki?
อ้าวนะครับวันนี้นิอาดนานตาลายแล้วนะครับ บอลยังไม่ออกนะครับเมื่อกี้นะครับแม่จะจับแล้วครับตอนนี้ทีมแวยูไนเต็ด
Memori.
ยังบุกต่อเนื่องนะครับตอนนี้หวังจะตีเสมอให้ได้ในครึ่งเวลาแรก แวยูไนเต็ดได้บอลอีกครั้งหนึ่งด้านด้านขวานะครับลูกนี้ยังได้อยู่มองไปข้างหน้าโอ้โหบอล ออกไปแล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้ทางด้านกระสอบกระสอบส่งเข้าไปได้สวยนะครับลูกนี้ว่าไงครับ อ่าจะส่งไปลูกนี้ก็ช้าไปแล้วนะครับหมายเลขสิบสองนะครับมามักกอรี มามักกอรีรอเพื่อนขึ้นมาทางด้านยาลียาลีไหลขึ้นมามักกอรีองลูกนี้ เปิดเข้าไปเอาเลยครับหมายเลขสิบเจ็ดของที่อับดุลลอฮ์ อับดุลลอฮ์ส่งให้ทางด้านนิอาดนาน อับดุลลอฮ์อีกครั้งหนึ่งนิอาดนานล็อกโอ้โหลูกนี้ไม่ผ่านเอาแล้วครับตอนที่แวร์ยูไนเต็ดได้บอลอยู่นะครับตอนนี้ล็อกเต็มโอ้ลูกนี้แฮนด์บอลนะครับแม่ ลืมตัวสไลด์นะครับลูกนี้เบอร์สิบหกของทีมกระสอบนะครับมูฮัมหมัดบุกรัมเวเดราเมนะครับแม่วันนี้นะครับ ทุ่มเทเต็มที่นะครับ ล้มนะครับเมื่อกี้แม่ล้มทั้งตัวนะครับบังฟุตบอลนะครับแม่ <laughs> เอาละครับลูกฟรีคิกของทีมแวร์ยูไนเต็ด เอาละครับเปิดยาวเข้าไปสามเหลี่ยมแล้วครับ ลูกนี้ผู้รักษาประตูเซฟไปไม่ได้นะครับแม่ ถ้าไม่อย่างนั้นเข้าสามเหลี่ยมนะครับลูกเมื่อกี้นะครับแม่สุดยอดจริงๆวันนี้ปอซูบอกว่าไม่ปล่อยง่ายๆนะครับแม่ ปอซูก็ปีหน้าปีหน้านี่ก็โอนสัญชาติแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังติดต่อเรื่องสัญญาอยู่นะครับสัญญาของปอซูนะครับปีหน้านี่ก็ทีมแว้งยูไนเต็ดนะครับจะซื้อตั๋วมาสี่ปีนะครับ เอาละครับตอนนี้ทางด้านแว้งยูไนเต็ดลูกนี้ไว้ครับนี่อาดนันท์นี่อาดนันท์ได้บอลอยู่ เอาละครับทางด้านก็สอ เอาปรากฏว่าหมดเวลาครึ่งแรกนะครับเอาละครับเราพัก ชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับแม่เรา